สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ ทั้งที่บางใหญ่และที่คลองหลวง พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ในเช้าวันนี้นะครับ วันที่ 5 สิงหาคมคริสตศักราช 2022 ผม ครูศาสนาปิยดนัย ปรมะ จะมานำพี่น้องทุกท่านในการศึกษาและเรียนรู้ จากพระธรรม 2 ซามูเอล บทที่ 22 ข้อที่ 11 ถึง 20 ในเช้าวันนี้นะครับ ผมให้หัวข้อว่า สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ ถ้าเราพร้อมแล้วให้เรามารับฟังพระคำของพระเจ้าไปพร้อมกันนะครับ
พระองค์ทรงเครุบตนหนึ่ง และทรงเหาะไป เขาเห็นพระองค์เสด็จโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ คือเมฆทึบอันเป็นที่รวมน้ำ ถ่านลุกเป็นเพลิง จากความสว่างสุกใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรนคลืนครั่นจากฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงของพระองค์ และพระองค์ทรงแผลงศร ทำให้พวกเขากระจัดกระจาย ทรงทำให้เกิดฟ้าแลบ ทำให้พวกเขาแตกหนี และก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากของพิภพก็เผยโฉม ตามการกำราบของพระยาเวห์ ตามลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากศัตรูเข้มแข็ง จากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติ แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้ เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า
จากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับ ในพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ 22 นี้ ทั้งบท นะครับ 51 ข้อ เป็นการที่ดาวิดสรรเสริญยกย่องพระเจ้า แน่นอนนะครับ ดาวิดเอง เป็นนักดนตรีที่มีความสามารถ และเป็นนักเล่นพิณของกษัตริย์ซาอูล ดาวิด เป็นคน ริเริ่มนำดนตรีมาใช้นมัสการในพระนิเวศ ซึ่งบันทึกไว้ใน1พงศาวดาร บทที่ 25 และดาวิดเองเป็นผู้ที่เขียนบทสดุดีในพระธรรมสดุดีมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้นนะครับ ในตอนนี้จึงเป็นการสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ชีวิตของดาวิด ท่ามกลาง สถานการณ์ที่ ดาวิดเองถูกคนอื่น ไม่ว่าจะเป็น จากกษัตริย์ซาอูลและก็ลูกชายที่คอยตามล้างตามผ่านชีวิต แต่ถึงกระนั้นเมื่อทุกอย่างยุติลง ดาวิดเองไม่ลืมในการที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับมีบทเรียน2บทเรียน ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรกนะครับ คือ สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้อที่ 11 ถึง 16 ดาวิดเองได้บรรยายถึง พระลักษณะและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงมาช่วยกู้ดาวิด อย่างรวดเร็วและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพ และทรงช่วยกู้ดาวิด ไว้อย่างทันท่วงที ดาวิดเห็นและกำลังบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในบทเพลงสรรเสริญบทนี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่บรรยายถึงการที่พระองค์นั้นเสด็จมาด้วยปีกของลมและพระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระยาเวห์ ทรงคำรามขั้นจากฟ้าสวรรค์พระสุรเสียงของพระองค์ดังสนั่น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับทั่วทั้งพิภพสั่นสะท้านเพราะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงช่วยกู้ดาวิด นี่เป็นภาพที่สำคัญ บ่อยครั้งเราเองอาจจะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเรา แต่บ่อยครั้งเราเองได้เห็น และได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือไม่ อยากให้เราเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงช่วยกู้และทรงนำชีวิตของเราอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดเหมือนอย่างที่ กษัตริย์ดาวิดได้มีประสบการณ์ในการ ช่วยเหลือของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่องค์นี้ ต่อมานะครับ บทเรียน ที่2สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ชีวิต อยู่ในข้อที่ 17 ถึง 20 ดาวิดได้บรรยายถึงการที่พระเจ้า ผู้ทรง ยิ่งใหญ่ได้ทรงเอื้อม และจับ ฉุดเขาไว้จาก การที่เขาเองถูก ศัตรูรุกไล่ พระเจ้าทรงช่วยกู้ดาวิด จากศัตรูที่เข้มแข็งและจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังดาวิด แน่นอนนั่นเพราะพระเจ้าทรงรักดาวิด ไม่เพียงเท่านั้นพระองค์เองได้ทรงช่วยดาวิด และทรงช่วยกู้ พระเจ้าทรงช่วยดาวิด นานับประการและนานับครั้งไม่ถ้วน บางครั้งชีวิตของเราเอง ในสถานการณ์ที่ผ่านมา เราเองก็ประสบภัยไม่ว่าจะเป็น ภัยพิบัติจากโรคระบาด ภัยจากพิษเศรษฐกิจ แต่ถึงกระนั้นพี่น้องครับ เราเองสามารถพูดได้เหมือนดาวิดไหมว่า สรรเสริญ พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ชีวิตของเรา สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้เราจากวิกฤต ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ และ ความยากแค้นที่เกิดขึ้น ขอพระเจ้าให้เราเองที่ จะตระหนัก ถึงความรัก และการช่วยเหลือจากพระเจ้า อยู่ในชีวิตของเราเสมอ อย่าเป็นคนที่ลืมเลือน ดาวิดเองได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรม สดุดีบทที่35ข้อ10ได้กล่าวไว้ว่า กระดูกทุกชิ้นของข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ผู้ใดเล่าเหมือนพระองค์ พระองค์ผู้ทรงช่วยกู้คนอ่อนแอให้พ้นจากคนที่แข็งแรงกว่าเขาและทรงช่วยกู้คนอ่อนแอและคนขัดสนให้พ้นจากผู้ที่ปล้นเขา นะครับ ให้เราเองนะสรรเสริญพระเจ้า ว่า ใครเล่า เหมือนพระองค์ผู้ทรงช่วยเราในทุกสถานการณ์ในทุกช่วงเวลา หากแม้เราเองปราศจากพระเจ้า เราเองจะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้หรือไม่ เพราะทุกครั้งที่เรารอดที่เราผ่านมาได้ ก็เพราะ พระเจ้าทรงช่วยกู้เราไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเราอ่านใน ตอนต้นของบทนี้ เราจะเห็นว่าดาวิด ได้ยกย่องพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ดาวิด ไม่เพียงเท่านั้นดาวิดเองได้เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอด และเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง และเป็นที่ลี้ภัย ของดาวิด ในเช้าวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเราเองอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหลายสิ่ง ที่เราเองต้องการการช่วยเหลือการช่วยกู้ต้องการการลี้ภัยต้องการพลังแห่งความรอดต้องการกำบังอันเข้มแข็ง นั่นคือการที่เราต้องเข้าหาพระเจ้า การที่เราต้องสรรเสริญต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะช่วยเรานะครับที่ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราเองจะไม่พึ่งกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาความคิดความสามารถของเราแต่ให้เราเข้าพึ่งและลี้ภัยในพระเจ้าองค์นี้ ต่อมานะครับ เป็นการตอบสนองต่อบทเรียนเฝ้าเดี่ยว พี่น้องครับ หากชีวิตของเรากำลังเผชิญวิกฤตปัญหา ให้เราแสวงหาพระเจ้า ให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ และให้เราอย่าหยุดในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าของเรา ในพระธรรมฟิลิปปี บทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ นะครับ เชื่อว่า นะครับ เราเอง เมื่อเรามีความกังวลกระวายความทุกข์ใจอุปสรรค ปัญหา ให้เรานำสิ่งนั้น ทูลต่อพระเจ้า ให้เราอธิษฐานให้เราวิงวอนและขอบคุณพระองค์ นี่ครับคือการที่เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ชีวิตของเราและสรรเสริญความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ที่ทรงกระทำกิจในชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อเราเดินติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันใหม่ ที่เราเองจะ ขอกำลังจากพระเจ้าขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าขอการเสริมกำลังการช่วยกู้และการที่พระเจ้าจะทรงนำหน้าในทุกสิ่งที่เราจะกระทำในเช้าวันนี้ขอพระเยซูคริสต์อวยพรพี่น้องทุกท่านครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้เห็นชีวิตของดาวิดแม้เขาจะผ่านวิกฤตการณ์อย่างมากมายและเขาล้มลุกคลุกคลานแต่ถึงกระนั้นดาวิดตระหนักเสมอว่า พระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ที่ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์พระองค์เป็นผู้ช่วยกู้ผู้ที่อ่อนแอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ ช่วย ผู้ที่ขัดสน พระองค์เจ้าข้าเวลานี้ขอพระองค์ทรงช่วยเราทั้งหลายในการที่เราจะมีกำลังเรี่ยวแรงที่จะก้าวเดินไปบางอย่าง บางสิ่งยาก และเกินกำลังของเรา แต่เราเชื่อว่าเมื่อเรามอบฝากชีวิต ครอบครัวหน้าที่การงานทุกสิ่งของเราไว้กับพระเจ้านั้นพระองค์จะทรงนำให้เกิดผลและเป็นที่ พอพระทัยของพระเจ้า เราขอการอวยพรการทรงสถิตการทรงนำของพระเจ้า นำหน้าพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้เราอธิษฐานทูลขอร่วมกัน ด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ